สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับเจ้า Ferret กัน สัตว์แสนน่ารักชนิดนี้ พวกมันอยู่ในตระกูลจำพวกสกัง หรือตัววอลวอลิเนส และอีกหลายชนิดนะ ถิ่นกำเนิดจะอยู่ตามแถบยุโรปและอเมริกานั่นเอง เจ้านี่มีลักษณะลำตัวยาวมีความคล่องแคล่วว่องไวโดยความยาวของลำตัวประมาณ สี่สิบสี่ถึงหกสิบ เซนติเมตร ในความยาวของมันครึ่งหนึ่งที่กล่าวมาจะเป็นหาง มีน้ำหนักตัวโดยรวมอยู่ราวๆ หนึ่งจุดหนึ่ง ถึง สองจุดห้า กิโลกรัม ฟอเรสตัวใหญ่จะมีน้ำหนักครึ่งหนึ่งของแมวเลยนะเพื่อนๆ โดยการแยกเพศจะมีวิธีการสังเกตว่าไหนตัวผู้หรือตัวไหนตัวเมียนั้น ดูได้จากอวัยวะสืบพันธุ์ ข้อสังเกตภายนอก โดยมองจากสายตา ตัวผู้จะมีลำตัวใหญ่กว่าตัวเมีย รวมไปถึงอายุไข ฟอเรสจะมีอายุประมาณ หกถึงแปด ปี ขึ้นอยู่กับการดูแลและสภาพแวดล้อม โดยลักษณะนิสัยเจ้าฟอเรสเป็นสัตว์ที่ซุกซนมาก มักจะไม่ค่อยอยู่กับที่ อีกนิสัยเด่นๆก็คือ มันชอบหารูหรือโพรง เพราะฉะนั้นถ้านำมาปล่อยไว้ในพื้นที่ห้องหรือบริเวณที่เราปล่อย ควรมีหลืบหรือซอกมุมอับนะ แต่ถ้าเราปล่อยในที่ที่มีบริเวณ มันจะกระโดดในลักษณะคล้ายแมวและร่าเริง แต่ถ้ามันหิว มันจะย่อตัวเดินเพื่อค้นหาอาหาร
และลักษณะมันมีกี่สีเหรอพี่ก้า
ชนิดสีของฟอเรสในการเลือกซื้อหรือดูสีโดยมากแล้ว เจ้าฟอเรสมีสีอยู่ไม่กี่สีในตัว ขึ้นอยู่กับการผสมพันธุ์ และเดี๋ยวเรามาดูสีกันเลย หนึ่ง Albino Cinnamon Sable Mask Mark White Panda แล้วก็ Chocolate Breast Sable Mist Black Eye White แล้วก็ตัวสุดท้าย Siamese เป็นต้น
และการเลือกซื้อล่ะพี่ก้า
การเลือกซื้อก่อนจะซื้อเราควรสังเกตพฤติกรรมของมันว่ามีอาการเศร้าหรือร่าเริง และควรถามกับคนขายว่าเริ่มแรกให้ฟอเรสกินอะไร เพราะมันจะคุ้นเคยกับอาหารในช่วงแรก ไม่ควรให้กินอาหารผิดแปลกกับมัน เพราะจะทำให้เจ้าฟอเรสของเพื่อนๆท้องเสียได้ ข้อสำคัญนะ เวลาเลือกซื้อควรเลือกซื้อเวลากลางวัน เพราะในเวลากลางวันแสงแดดจะช่วยให้ง่ายต่อการเลือกดูสี และลักษณะของขนได้อย่างชัดเจน เมื่อเพื่อนๆได้เจ้าฟอเรสเข้าบ้านมาแล้ว ควรให้อยู่ในกรงก่อน เพื่อสร้างความคุ้นเคยและปรับสภาพ โดยเรามาดูที่อยู่อาศัยกันบ้าง สัตว์จำพวกนี้จะอยู่ที่ไหนก็ได้ มันสามารถปรับตัวเข้ากับทุกสภาวะได้ดี และควรมีพื้นที่นิดนึงในการกระโดด การเดิน และถ้าเราจะปล่อยให้มันออกมายืดเส้นยืดสาย ควรมีพื้นที่โล่งและมีของเล่น เพราะเจ้าฟอเรสมีสัญชาตญาณในการค้นหา โดยมาพูดถึงกรงเลี้ยงกันบ้าง โดยขนาดของกรงที่เลี้ยงไม่ควรเล็กกว่าไซส์คือกว้างคูณยาวคูณสูงอยู่ที่ แปดสิบคูณห้าสิบคูณหกสิบ เซนติเมตร ช่องของกรงไม่ควรใหญ่เกิน สองจุดห้า เซนติเมตร เพราะตัวฟอเรสจะมุดออกมาได้ และเพื่อนๆอย่าลืมแขวนเป้ไว้ด้วยนะ เพราะเจ้าฟอเรสมันชอบนอนเป มาถึงการดูแลกันบ้าง สำหรับฟอเรสแรกเกิดหรืออายุน้อยในเรื่องการดูแลควรเอาใจใส่เป็นพิเศษ เพราะจะส่งผลดีในตอนโตไม่ควรเลี้ยงเปลี่ยนมือกันบ่อย ควรเลี้ยงคนเดียวเพื่อสร้างความคุ้นชินกับคนเลี้ยง ซึ่งมันจะส่งผลตอนโตนะ มันจะเชื่องกับเพื่อนๆยังไงล่ะ และสิ่งที่ขาดไม่ได้เลย อย่าลืมตัดเล็บ แคะหูและอาบน้ำให้เจ้าฟอเรสอย่างสม่ำเสมอ สักอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง หรืออย่างน้อยหนึ่งเดือนก็ยังดี
และการให้อาหารล่ะพี่ก้า
อาหารฟอเรสเป็นสัตว์ที่กินเนื้อ ซึ่งสมัยนี้มีอาหารสำหรับฟอเรสโดยเฉพาะ แต่หากหาซื้อไม่ได้ ควรนำเนื้อไก่หรืออาหารแมวที่เป็นเนื้อให้กินแทนได้ แต่อาหารสุนัขที่มีผักและแป้งเยอะไม่ควรให้ฟอเรสกินนะ แต่การให้เนื้อสัตว์ไม่ควรให้เนื้อสด เพราะอาจทำให้เกิดท้องเสียหรือเกิดพยาธิในกระเพาะอาหารได้ ควรผ่านกรรมวิธีทำให้สุกก่อน เพื่อไม่ให้เจ้าฟอเรสคาบไปซ่อน แต่บางคนก็นิยมให้กินแบบดิบๆนะเพื่อนๆ ข้อควรระวัง เนื้อสัตว์ที่ให้ควรป้อนกับฟอเรสโดยตรง หรือให้ทานจนหมด ไม่ควรทิ้งไว้ในกรงเพื่อความสะอาดของอาหารและอนามัยของเจ้าฟอเรส และขอเน้นย้ำอีกครั้งนะครับ ในหนึ่งวันฟอเรสควรกินอาหารทั้งหมดประมาณ เจ็ดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัวนะ และเดี๋ยวมาดูอาหารต้องห้ามสำหรับเจ้าฟอเรสกันบ้าง อาหารที่มีส่วนผสมของแป้งและน้ำตาล ไม่ใช่อาหารของเจ้าฟอเรสนะ อาหารเหล่านี้อาจจะทำให้เกิดโรคอ้วน และมีผลต่อร่างกายของเจ้าฟอเรส รวมไปถึงระบบย่อยอาหารและระบบขับถ่ายได้
และการผสมพันธุ์ล่ะพี่ก้า
วิธีการสังเกตง่ายๆ เมื่อสัตว์พร้อมผสมพันธุ์ ตัวผู้จะมีลูกอัณฑะใหญ่ขึ้น ซึ่งเห็นได้เด่นชัดอย่างชัดเจน ส่วนตัวเมียอวัยวะเพศจะบวมเปล่ง ถ้าปกติแทบจะมองไม่เห็นเลย ฟอเรสสามารถผสมพันธุ์ได้ปีละสองครั้ง ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของสัตว์ ตัวผู้จะเริ่มผสมพันธุ์ได้เมื่ออายุหกเดือนขึ้นไป ส่วนตัวเมียจะพร้อมเมื่ออายุแปดเดือนถึงหนึ่งปี และสามารถผสมพันธุ์ได้ตลอดทั้งปี อยู่ที่ความพร้อมของแต่ละตัว ซึ่งในเมืองไทยอาจจะมีได้ถึงสามครั้งต่อปี โดยเมื่อมันตั้งท้องจะมีอายุครรภ์ประมาณ สี่สิบสอง วัน น้ำหนักเฉลี่ยของทารกประมาณ สิบ กรัม และเกิดประมาณ แปด ตัวนะ โดยมีระยะหย่านมประมาณ สามสิบห้า วัน และมีอายุประมาณ หกถึงสิบสอง ปี และก็สรุปนะ ฟอเรสเป็นสัตว์เลี้ยงที่มีความใกล้ชิดกับคนมากๆ มีความซุกซนเหมือนเด็ก ผู้เลี้ยงจะต้องเข้าใจธรรมชาติและการดูแล ความรักและเอาใจใส่จริงๆ หากได้ลองเลี้ยงรับรองว่าหลงรักในความน่ารักของน้องแน่นอน และถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่ก้าด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นตัวอะไร อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผม